วันนี้วันนี้ก็จะมา บอกความลับนะ โอเค ขั้นแรกเตรียมคำนี้ไว้เลย แล้วก็พิมพ์ไปอีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าคำว่าน็อกน็อกถูกหรือเปล่าจำไม่ได้ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องลองดู อืม อืม มาพี่ มาที่บ้าน เขาเขาอัดคลิปอยู่เด้อ ขั้นแรกให้เราเดินมาตรงนี้ มันมาไม่นานนะไออัปเดตนะ มันใช้ประมาณไข่ลับไปนะ มันใช้ประมาณสิบเอ็ดปี ไม่เชื่อก็เปล่า สิบสิบ ถูกปะ หรือว่าผิดหลัง ไม่มันมันเป็นบ้านหลังสีฟ้า หรือว่ามันใช้โคตรเยอะ มันใช้เยอะมากเลยนะ หรือว่าพิมพ์ผิดวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูจากช่องพี่แตงทันที
ครับ ไม่น่าจะใช่หลังนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่จริงๆมันได้นะ มันอยู่หลังหลังไหนวะ
อันนี้หรือเปล่า ลืมดูว่าประตูสีอะไร นี่ก็ไม่มีคนอยู่ <laughs> น่าจะไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่า เออ น่าจะอันนี้แหละ สีฟ้า knock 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 ครับ เออ นี่
อืม อืม ลองพิมพ์ไปใหม่ ก๊อกก๊อก ไม่ใช่นกนก อ้า เอ๊ะ อืม ไม่ใช่ หรือว่าอันนี้วะ ซี เค ซึ่งมันเยอะมากเลยนะจริงๆอ่ะ เป็นไข่ แต่ว่าหลังหลังนี้แหละ ไอเบคอน หยุด ไม่ใช่อย่างนั้น อ๋อ อ๋อ มันมันก็ตามหาอยู่เหมือนกันนะ N O C K เอ้ย เปิด ประตู ทำไมไม่เปิดวะ เปิดสิ ทำไมเจ้าถึงไม่เปิด เอ้ยเปิด ทำไมไม่เปิดอ่ะ เปิดได้ที เปิด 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 โห จะเอาพวกพ็อกแคทอะไรพวกนี้ พ็อกแคทอะ เปิด หลังไหนล่ะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนทำไม่ได้เหรอ อ้าว ทำไมไม่ได้อะ ลองออกเกมเข้าเข้าใหม่เผื่อมันจะบั๊ก ก๊อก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  ทำการก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บหีบโง่ๆนี้ก่อน อ่า เอาเผลอกดไปโดน มันมาไม่นานมากนะ เพราะฉะนั้นรีบฟาร์มกันนะ ผู้เล่นแนวใหม่ฟาร์มไม่ได้ไม่ทันหรอก แต่ว่าอัปเดตใหม่จะเป็นอัปเดตหุ่นยนต์ดินแดน ยี่สิบห้า บี คนจะเป็นคอย จิมนกนกใหม่ เปิดเถิดได้โปรด น็อกซ์น็อกซ์ แต่ถ้าใครได้แมวพ็อกแคทมาแล้วอ่ะ แบบเออแบบไอ้อันนี้มันมันมันยังไม่มา บอกเลยเดเอ่ออะไรวะเดเดเด <coughs> พูดไม่ตรงสักทีเดนั่นอะไรวะเดเดวะอะไรวะของกู เดเวล็อปเกอร์ เดเวล็อปเปอร์ เฮ้ย ห้าว น็อกน็อกไปแล้วนะเฮ้ย ประตูเนี่ยไม่ยอมไม่ไม่ยอมเปิดสักทีอ่ะ สงสัยมีโอกาสที่จะเปิดให้เราเข้า พิมพ์ พิมพ์ไปแค่น็อกน็อก เปิด ถ้าใครทำได้ก็บอกกันมาด้วย โอ้แล้วนี่มันดวงซวย เขาไม่ยอมเปิด หรือว่าอันนี้ก็ไม่รู้ มันมันเห็นเป็นโซน วี ไอ พี นะที่ที่พี่แบงค์เปิดได้อะ หรือว่าอันนี้ น็อกน็อก เฮ้ยมีคนเริ่มทำอ่ะเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ห้าว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันมีคนเริ่มทำนะแต่ว่า ไม่เสือไปโดนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเป็นไป งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน แต่ก่อนแรกเดี๋ยวให้ดูจริงๆประมาณครับได้ อืม ชัวบ
หลังไหนนะ มันมีสี่หลัง เดี๋ยวก่อน <laughs> ลืม
คลิป
น็อกน็อกเคาะประตูก่อน น็อกน็อกมีคนอยู่บ้านไหมครับ ไม่น่าจะใช่หลังนี้ อันนี้หรือเปล่า ลืมดูว่าประตูสีอะไร นี่ก็ไม่มีคนอยู่ <laughs> น่าจะไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่า เออ น่าจะอันนี้แหละ สีฟ้า น็อก น็อกน็อกครับ เออ นี่ เข้ามาได้แล้ว ในมิติลี้ลับ
งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน
ฮ่าย สวัสดีครับ